เอาล่ะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในช่องทุนน้อยสร้างรายได้นะครับ วันนี้ผมก็มีเว็บใหม่นะผมมาแนะนำท่านผู้ชมนะครับผมเป็นเว็บที่เพิ่งเปิดมาในประเทศไทยใหม่ๆนะครับผม ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะลองเล่นดูก็สามารถลองเล่นได้ผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับ เห็นเขาว่ามีโปรโมชั่นนะผมลงทะเบียนวันนี้นะครับ รับไปเลย สามสิบ บาทนะผมแบบฟรีๆนะครับ ส่วนวิธีการสมัครแบบละเอียดนะผม ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับ ท่านผู้ชมก็เข้าไปดูได้นะผม คลิปนี้ก็จะเป็นการสมัครแบบคร่าวๆนะครับ อันดับที่หนึ่งนะผมให้ท่านผู้ชมนั้นใส่ไปที่ลงทะเบียนเลยนะผมเป็นหมายเลขโทรศัพท์นะครับผมใส่ไปเลยนะครับ อันที่สองก็เป็นการสร้างรหัสผ่านนะผม ก็สร้างด้วยตัวเองนะครับผม ใส่ภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้ แล้วก็รหัสยืนยัน โอ ที พี นะผม ตัวนี้มันจะส่งมาในข้อความเรานะผม หลังจากที่เรานั้นกดคำว่าลงทะเบียนเสร็จนะครับ ในวันนี้ผมผมได้ลงทะเบียนไว้แล้วนะผม ผมก็จะกดเข้าเล่นเลยนะครับ ก็มีโปรโมชั่นนะผมให้เราอ่านด้วยนะผม อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับ ลงทะเบียนวันนี้รับฟรี สามสิบ บาทนะครับผม กิจกรรมนะผมก็ตามนี้เลยนะครับ เชิญเพื่อนรับฟรีนะผม ยี่สิบ บาทนะครับ ก็ลองอ่านดูได้นะครับผม โปรโมชั่นนะผมก็ตามนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นสิทธิพิเศษนะครับ ในตอนนี้นะ ก็เขียนเอาไว้อยู่นะผม ส่วนอันนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับ ก็ลองเข้ามาดูได้นะครับผม ข้อดีของเว็บนี้นะครับ ก็จะมีการทายสกอร์นะผม ซึ่งการทายสกอร์ให้ถูกนะครับ บอกเลยว่ายากมากๆ แล้วก็ถ้าเข้ารับเงินเยอะมากๆนะผม เกือบ ห้า เท่าได้เลยนะครับ ถ้าทายถูกนะ ส่วนทายผิดนะผม มันไม่ได้เยอะนะครับผม มันได้น้อยนะครับ แต่มันมีโอกาสได้กำไรมากกว่าเสียถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับผม สมมุติว่าคู่นี้นะผม ผมกดเข้าไปนะครับ มันจะมีอยู่สองฝั่งนะผม เป็นสกอร์ตรงข้ามแล้วก็สกอร์ตามจริงนะครับ ท่านผู้ชมเห็นคำว่าสกอร์ตามจริงไหมครับ เมื่อท่านผู้ชมกดมาแล้ว ท่านผู้ชมจะเห็นนะผมว่าถ้าคู่นี้ผมเป็นเจ้าบ้านนะครับ ชนะที่ หนึ่งศูนย์ เราจะได้อยู่ที่ สิบเอ็ด บาทนะผม แทง หนึ่ง บาทได้ สิบเอ็ด บาทนะครับ แทง หนึ่งร้อย ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผม ก็หวังว่าจะไม่งงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเจ้าบ้านนะผมชนะที่ สามศูนย์ นะครับ แล้วท่านผู้ชมทายถูก ท่านผู้ชมจะได้ที่ สามพั พันสี่ร้อย บาทนะครับผมในกรณีที่ท่านผู้ชมนั้นแทงเอาไว้ที่หนึ่งร้อยนะครับ แต่สกอร์ตรงข้ามนะผมซึ่งมันเป็นเว็บเดียวนะผมที่ คิดว่าน่าจะ อยู่ในประเทศไทยนะตอนนี้นะผม คือมันเป็นการทายสกอร์ตรงข้ามนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหม ราคาน้ำนะผมมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ และความเป็นไปได้นะผมของสกอร์ในคู่นี้นะผมผมคิดว่ามันไม่น่าจะยิงกันถึง สองสาม นะผมก็คือสองประตูต่อสามนะครับผมไม่คิดว่ามันจะยิงถึงแน่นอนนะผม ถ้ามันยิงถึงนะครับผมจะยอมเสียเงินเลยนะผม คู่นี้นะผมผมคิดว่ายังไงก็ยิงไม่ถึงนะครับ ผมมีเงินอยู่ทั้งหมดเจ็ดร้อยนะผมผมจะใส่ไปเลยนะผม ที่หกร้อยนะครับยังไงผมก็คิดว่ามันยิงไม่ถึงนะผม ท่านผู้ชมนะผมที่ขยันปั่นนะครับก็ ปั่นได้เลยนะผมผมคิดว่า มันดีกว่าการที่เราไปทายสกอร์ให้ถูกนะผม คู่นี้นะผมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมไปดูราคาดูทุกอย่างนะผม แล้วท่านผู้ชมนะครับ กดใส่เงินไปนะผมอย่างเช่นหกร้อยนะผมผมไม่รู้นะครับว่ามันจะได้กี่บาทนะก็ ต้องมาลุ้นกันนะผมมันก็คงจะได้ไม่เยอะหรอกนะผมแต่ยังไงมันก็คือกำไรนะผมกำไรหนึ่งบาทก็คือกำไรนะครับ มันก็เป็นการเสี่ยงดวงเหมือนกันนะผมแต่ผมคิดว่ายังไงคู่นี้ก็ไม่จบแน่นอนที่ สองสาม นะครับผม ยืนยันเลยนะครับ อ่า ก็เรียบร้อยนะผมทายสกอร์เรียบร้อยนะครับ ก็มารอดูผลกันนะผมแข่งเสร็จก็ประมาณห้าทุ่มนะผมประมาณนั้นนะ ก็เข้าไปดูได้เลยนะผมว่าคู่นี้จะจบที่ สามสอง ไหมนะครับถ้าจบที่ สามสอง เสียเงินหกร้อยนะผมถ้าไม่จบที่ สามสอง ยังไงก็กำไรนะครับเพราะมันเป็นการทายสกอร์ผิดนะครับผม คู่นี้ยังไงผมก็คิดว่ากำไรอยู่ดีนะครับก็ประมาณนี้ผมสำหรับเว็บใหม่นะครับ อ่ะอีกอย่างหนึ่งนะผมผมลืมบอกไปนะครับเราสามารถวิเคราะห์ได้ด้วยนะผม วิธีการวิเคราะห์นะครับก็ง่ายๆสมมุติว่าท่านผู้ชมนะผมเลือกคู่นี้นะผมท่านผู้ชมกดเข้าไปนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม มันจ่ายนะผมที่ สามประตูต่อสามนะครับเห็นไหมท่านผู้ชมจ่ายสามประตูต่อสามนะผมที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ นะครับแสดงว่าคู่นี้ยังไงยังไงมันก็ไม่จบที่ สามสาม แน่นอนนะครับ แล้วคู่นี้มันจะจบที่เท่าไหร่ มันจะจบที่เท่าไหร่นะผมท่านผู้ชมก็ไปดูเอาเลยนะผมที่น้ำล้นๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะผม นี่นะครับผม จ่ายที่ เก้าจุด ห้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะผมก็คือคู่นี้ผมถ้ามันจบที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วเรานะผมทายสกอร์ไว้ผมที่ หนึ่งหนึ่ง นะผม เราก็จะเสียเงินทันทีนะครับคู่นี้นะเราจะเสียเงินทันทีนะผมถ้าเกิดว่ามันจบที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับแสดงว่าคู่นี้ความเป็นไปได้คือ หนึ่งหนึ่ง ครับผมยังไงคู่นี้ความเป็นไปได้มันมี หนึ่งหนึ่ง แน่นอนนะครับ สรุปแล้วคู่นี้จบ ที่ หนึ่งหนึ่ง หรือไม่ก็ หนึ่งศูนย์ นะครับผมหรือไม่ก็ สองศูนย์ นะครับ สองหนึ่ง ประมาณนี้นะครับผมไม่เกินนี้แน่นอนนะผมไม่จบที่ สามสอง แน่นอนนะครับ ก็มั่นใจนะผมถึงจะเดาก็ตามนะผมผมมั่นใจนะครับสำหรับคู่นี้นะ เอาราคาตรงนี้ผมไปวิเคราะห์กับราคาจริงนะครับ ราคาจริงนะผม หนึ่งศูนย์ นะครับจ่ายที่ สิบเอ็ด มากไปนะผมแสดงว่าคู่นี้นะครับ ยังไงมันก็ไม่จบที่ หนึ่งศูนย์ แน่นอนนะผม เราไปลองดู หนึ่งหนึ่ง นะผมเห็นไหมครับ หนึ่งหนึ่ง จ่ายที่ เจ็ด นะผมคู่นี้นะครับ หนึ่งหนึ่ง เจ้านะผมมองว่าคู่นี้โอกาสที่จะออก หนึ่งหนึ่ง นั้นมันมีสูงนะครับผม หนึ่งศูนย์ เห็นไหมท่านผู้ชมมีสูงนะครับโอกาสที่จะออกนะผมส่วนที่เหลือก็จ่ายล้นนะผมแสดงว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับผมเห็นไหมสองสามจ่ายที่ ยี่สิบเก้า นะผม มันเป็นไปไม่ได้นะผมเห็นไหมครับสามสามจ่ายที่ ห้าสิบเอ็ด นะผมก็คือแทงหนึ่งร้อยได้ ห้าพัน เยอะเกินไปนะผมเจ้านะผมไม่เสี่ยงแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น ยังไงคืนนี้ก็ หนึ่งหนึ่ง หรือไม่ก็ หนึ่งศูนย์ แน่นอนนะผมเป็นฝ่ายทีมเยือนชนะด้วยซ้ำนะผม จากดูจากราคาตรงนี้นะครับก็สามารถนำไปวิเคราะห์ได้อันนี้คือข้อดีนะผม โอเคผมก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีความผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอโทษแล้วก็ขออภัยด้วยนะผมก็มาแนะนำเว็บเฉยๆนะผมเผื่อมีท่านผู้ชมสนใจนะผมอย่างไรก็ตามนะครับผมมันไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าจะเล่นจริงๆก็ควรที่จะศึกษาให้ดีก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ